ดาวอังคารตอนนี้เดินวิปริตถอยหลังพักองศาแล้ว ชาวลัคนาราศีธนูต้องเจอกับอะไรบ้าง ทำแบบไหนถึงอยู่รอดปลอดภัย และมีโชคร่ำรวยมาก ไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าดาวอังคารตอนนี้ครับเดินวิปริตแล้วนะครับ เดินไม่ปกติแล้วครับแต่ที่สำคัญครับอาจารย์จะมาบอกก่อนรู้ก่อนมีปัญหาก็แก้ก่อนจะได้รอดก่อนไงครับแต่ที่สำคัญนะครับอาจารย์จะแบ่งเป็นสามเฟสนะครับกับดาวอังคารนะที่จะเดินวิปริตนะเรามาเริ่มกันที่เฟสแรกกันเลยนะครับก็คือย้ายมาแต่วันที่สามตุลาคมนี้ก็คือย้ายมาแล้วครับย้ายมาปุ๊บเดินมนทันทีเลยนะครับมนก็แปลว่าเดินช้าเดินยึกยักอะไรอย่างเงี้ยนะครับไปจนถึงที่ยี่สิบเก้าตุลาครับแล้ววันที่สามสิบตุลานี่เดินพักองศาเลยครับถอยครูดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยส่งผลกับเราอย่างแน่นอนครับเพราะดาวอังคารนี้มันเล็งกับชาวธนูโดยตรงเลยนะครับ เรื่องแรกเลยละครับที่เราจะต้องไม่ประมาทก็คือเรื่องของดาวอังคารเนี่ยเป็นเจ้าเรือนภพปุตตะปุตตะก็แปลว่าลูกบริวารโครงการโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยจะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดลูกมีเกณฑ์ดื้อซนคุยไม่ค่อยรู้เรื่องออกนอกแนวทางที่เราให้ไว้อ่าอย่างนี้ก็ต้องคอยดูแลอย่างใกล้ชิดและใช้เหตุใช้ผลด้วยนะครับเพราะอังคารเนี่ยไปอยู่บ้านดาวพุธเป็นคู่วิวาทะคู่ลงไม้ลงมือนะครับจะเกิดอารมณ์รุนแรงได้ถ้าใช้น้ำเย็นเข้าลูกก็จะผ่านได้นะครับตรงนี้สองครับถ้าเราเป็นพ่อก็ให้แม่คุยเราเป็นแม่ก็ให้พ่อคุยถ้าเรามีแต่พ่อไม่มีแม่เราก็ให้ญาติผู้ใหญ่ช่วยคุยช่วยกันดูนะครับจังหวะนี้นี่คือทางแก้นะครับหรือบริวารลูกน้องครับเห็นไหมจะทะเลาะแต่ทัศนคติไม่ตรงกันความเห็นแตกต่างเพราะนั้นเราก็ต้องคอยดูแลคอยประคับประคองหรือจะทำอะไรในช่วงนี้ต้องมีแรงกระตุ้นอัดฉีดครับเช่นมีโปรโมชั่นพิเศษใครทำได้จะได้รับเงินรางวัลนี่อย่างนี้เลยนะครับเป็นการแก้เลยเขาจะได้กลับมาขยันกลับมาฟิตให้เราอีกทีหนึ่งนะครับ รวมไปถึงโครงการต่างๆหรือการเสี่ยงโชคอะไรเงี้ยมันจะสะดุดสะดุดหน่อยหรือจะไม่ค่อยถูกนะครับหรือจะได้จากเลขเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ต้องดูแลเลยนะครับเรื่องบุตรบริวารลูกน้องอะไรต่างๆนะคนใน control เราอ่ะได้หมดครับนะต้องดูแลให้ดีเลยนะ อืมและสองครับ ดาวอังคารไปอยู่ในเรือนปัตตานิครับแปลว่าคนรักคู่ครองหุ้นส่วนเพศตรงข้าม แน่นอนครับ คู่วิวาทะก็แปลว่าอะไร มีมุมจะทะเลาะงองแงงลิ้นกับฟัน คู่กัดกันเออจะทะเลาะกันบ่อยขึ้นถ้าประคับประคองก็จะผ่านได้แต่ถ้าไม่ประคับประคองก็พังหรือจะมีเหตุที่มันเป็นข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์ตามหน้าทีวีตามเฟซที่ว่าโอ้โหหึงหวงแล้วก็มา รุนแรงต่อกันนะอันนี้เรารู้ก่อนเราก็ต้องอ่าน้ำเย็นเข้าลูบประคับประคองไว้ก่อนนะครับตรงนี้นะเพราะอารมณ์จะไม่ปกติในเรื่องความรักความรักต้องค่อยๆดูแลกันและกันนะครับคนโสดเนี่ยยังไม่ต้องมีใครเลยจะดีกว่านะครับเจอดาวอังคารนี่เขาจะหื่นใส่เขาอาจจะมีเจ้าของเขาอาจจะทำอะไรไม่ดีเพราะไม่ได้เดินแบบปกติด้วยเดินแปลกๆฮะเพราะนั้นเรื่องความรักระวังด้วยนะครับตรงนี้นี่คือเฟสแรกนะครับ เนี่ยแล้วก็มันก็จะอยู่ไปถึงวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับพอถึงสิบหกพฤศจิกายนดาวอังคารก็จะย้ายออกนะครับเนี่ยเป็นสีเทาๆนะครับ แล้วก็เดินไปจนถึงวันที่สิบสองมกราคมนี่ข้ามปีแล้วนะครับไปถึงหกหกเลยแต่แล้วก็มนครับอีกหนึ่งเดือน มนไปถึงวันที่แปดกุมภาพันธ์โอ้โหก็แปลว่าตั้งแต่พฤศจิกามกราพฤศจิกาธันวามกราไปถึงกุมไปถึงต้นเดือนกุมภานะครับ ไปอยู่ในเรือนอริแต่ก็โชคดีเล็กๆน้อยๆครับเพราะว่าได้ตำแหน่งราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองครับโอ้ก็ได้อะไรฟุกๆนะแต่ก็เหนื่อยมากกว่าจะได้นะเพราะไปรออยู่ในเรือนอริครับ เนี่ยผมก็เลยมีคำทำนายว่า ป่วยง่ายครับก็อริก็แปลว่าโรคภัยไข้เจ็บ ลูกจะป่วยง่ายครับช่วงนั้นนั้นเราก็ต้องดูแลบำรุงอย่าให้เขาไปทำอะไรแปลกๆไปในสถานที่แปลกๆไปกินอะไรแปลกๆเนี่ยเห็นไหม อันนี้ก็จะต้องเข้าใจกันเลยนะครับเช่นฝนตกตากฝนหรือช่วงนั้นอากาศหนาวก็ต้องใส่ผ้าห่มใส่ เสื้อกันหนาวอะไรอย่างนี้นะครับหรือถ้าบริวารลูกน้องก็มีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยหรือจะ ลาออก ออกไปในช่วงนั้นก็อย่าแปลกใจก็ต้องเตรียมกำลังสำรองหาคนใหม่มาแทนนะครับหรือจะโกงเราเราก็ต้องตรวจสอบในกล้องวงจรปิดหรือจะตุกติกเราก็ต้องคอยเช็คคอยดูแบบละเอียดเลยเห็นไหมหรือบางครั้งการที่ลูกน้องเขาไม่ค่อยได้ทำเนี่ยมันกลายเป็นดีทำให้เราได้ทำงานมากขึ้นทำให้เรารู้งานมากขึ้นเก่งขึ้นเกิดเป็นราชาโชคก็ได้หรือลูกป่วยได้เงินจากค่าป่วยไข้ดูแลเงินประกัน ก็ได้เหมือนกันหรือได้มรดกอะไรต่างๆเนี่ยครับนี่แหละครับคือราชาโชคนะครับให้เรารู้ว่าเออก็มีมุมได้แต่ก็ได้แบบ จากสิ่งที่ไม่ค่อยจะดีนะครับอันนี้ก็เข้าใจหรือจะแก้ปัญหาเยอะหน่อยก็ไปทำเถอะครับ จังหวะนี้ยังไงต้องเจอกับปัญหาบ้างนะครับแล้วถึงจะดีนะครับ อ่าแล้วก็นี่ครับเราก็จะเป็นคนที่เรียกว่าขยันตามอารมณ์เลยครับก็ดาวอังคารเป็นดาวแห่งความขยัน ความสู้ก็ไม่ค่อยสู้ครับทำแบบชิวๆยิ่งไปอยู่บ้านดาวศุกร์อีกโอ้โหศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาก็เอาตามอารมณ์เลยเห็นไหมแต่ถ้าฟังก่อนรู้ก่อนแล้วก็แก้นี่ก็ต้องขยันต่อเพราะขยันจะเกิดโชคเกิดราชาโชคเกิดโชคก็เกิดทรัพย์เกิดเงินแหละนะครับ ส่วนศัตรูเนี่ยดูแล้วก็มีแต่ทำอะไรเราไม่ได้เพราะดาวอังคารตรงนี้ก็เป็นปุปุปะปะนะครับไม่ได้แข็งแรงมากนัก ก็ไม่ต้องไปทำอะไรเขาเราก็มุ่งมั่นตั้งตาทำมาหากินนะครับใช้ไหวพริบพลิกแพลงแก้ปัญหาและต่อยอดกันไป และอีกอย่างหนึ่งก็คือสุขภาพ อันนี้ก็ต้องดูแลมากเป็นพิเศษ เพราะดาวไปลอยในอดีตก็มีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยง่าย โรคเก่ากำเริบอ่าหรือจะเป็นอะไรอังคารคือสมองไมเกรนอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าผู้ชายก็ต่อมลูกหมากโต ผู้หญิงก็อะไรมดลูกฮอร์โมนรังไข่เต้านมเนี่ยแหละครับอ่า เรื่องระบบของผู้หญิงเนี่ย Women Health Care เนี่ยนะครับ ทางการแพทย์เนี่ยต้องไปตรวจดูบ้างนะครับ ไปหาหมอสูตินารีก็ได้อ่าตรวจภายในไปเช็คไปอะไรให้ดีนะครับก็ต้องดูแลหรือไม่ก็ ป่วยแอดออดไม่ค่อยมีกำลังใจแต่ถ้าฟังแล้วก็ลุยไปเถอะครับเพราะยังไงก็ยังแฝงความเป็นราชาโชคครับแก้ปัญหาแล้วจะได้โชคได้ลาภครับอ่ารู้อย่างนี้เลยนะแต่กินเวลานานหน่อยครับ สองสาม เดือนนะ และสุดท้ายครับนี่เป็นจังหวะที่ดีครับดาวอังคารเดินหน้าแบบสุดๆไปเลยครับ แปดกุมภาพันธ์ปีหกหกครับถึงสิบสองมีนาหกหกเลยครับนี่ก็ประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆเลยก็ว่าได้อันนี้ครับเป็นสีแดงเลยครับมีกำลังวังชาแล้วครับ ก็ขยันสู้ลุยไปเลยนะครับทำให้เต็มที่จังหวะนี้จะไม่ค่อยมีปัญหานะครับไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยแล้วบริวารลูกดีขึ้นได้บริวารใหม่ลูกแข็งแรงมากขึ้นลูกให้โชคให้ลาภให้ทรัพย์อืม ฟุกฟุกต้องใช้คำว่าฟุกแหละเพราะอยู่ในเรือนอริไม่คิดว่าจะถูกก็ถูกอะไรอย่างเงี้ย ได้เหมือนกันนะจะมีโชคแล้วก็ค่อยจะร่ำรวยมากขึ้นแล้วก็สิบสองมีนาก็ย้ายมาเล็งลัคนาอันนี้ไม่เสียแล้วเพราะมาเล็งแล้วดีก็บริวารขยันขันแข็งทำมาซึ่งความสำเร็จความลงความรักก็เจริญรุ่งเรืองเห็นไหมมันก็ต้องเป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ชาวธนูวางแผนให้ดีนะครับในเรื่องของลูกน้องบริวารคนรักตัวเราสุขภาพนะครับถ้าทำได้ตามนี้ก็รอดปลอดภัยแล้วก็ร่ำรวยมากนะครับ แต่นี่แค่ดวงเดียวนะครับแต่ถ้าอยากดูกับอาจารย์เกตเทวาเราจะดูให้ทั้งพื้นดวงสิบดาวจรสิบครับดูเราได้อะไรบ้างค่าครูเท่าไหร่ต้องทำยังไง ฟังต่อได้เลยนะครับและมีภาพเฉลิมดวงชะตาครับซึ่งเป็นภาพดวงเราเองด้วยมีบูชาไว้ดีอย่างไรฟังกันต่อได้เลยครับ
แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกรทเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณสิบดวงครับบวกดาวจรอีกสิบดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไรเก็บแบบไหนดีปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดีงานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่าช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัวบ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบสิบปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็ add ไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อเนื้อเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง